สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ แนะนำตัวนะครับ ชื่อ Suwat Jampian นะครับ เป็นครูนะครับ ผมทำ สอนพิเศษนะครับ ผมทำสอนพิเศษมานานแล้วนะครับ ที่ โผล่หน้ามาให้ทุกท่านเห็นได้ตอนนี้เหตุผลหนึ่งก็คือเราต้อง อะไรล่ะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองพอสมควรในช่วงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงโควิด -19 นะครับ ก็เลย นึกถึงการ เรียนแบบออนไลน์ขึ้นมานะครับ การเรียนแบบออนไลน์ขึ้นมานะครับ ตามธรรมดาก็ ใช้สถานที่ในการเรียนปกตินะครับ แล้ว ก็เราก็ให้ นักเรียนที่อยู่ใกล้ๆหรือนักเรียนที่สนใจเนี่ยที่สามารถจะมาเรียนด้วยกันได้ในช่วง ที่นักเรียนว่างเนี่ยนะครับ ก็มาเรียนด้วยกันยกตัวอย่างเช่นตอนเย็นหรือช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะทำในกลุ่มแบบนั้นอยู่ก็เป็น สถาบันเพื่อ เรียนพิเศษปกติธรรมดาของที่ไหนเขาก็ทำอย่างนี้กันนะครับ ส่วนช่วงนี้ เรา ไม่สามารถใช้สถานที่ได้นะครับ เปิดสอนไม่ได้ เราก็เลยคิดถึงว่าทำอย่างไรจึงจะให้นักเรียนไม่อยู่บ้านเฉยๆนะครับ ได้มีการใช้ อะไรล่ะเทคโนโลยีเพื่อ เพิ่มความรู้ให้ตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่ต้องไปสอบแข่งขันในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ นักเรียนที่ต้องไปสอบแข่งขันคือป .6 กับม .3 นะครับป .6 จะต้องสอบเรียนต่อม .1 นะครับม .3 จะต้องสอบ เข้าม .4 นะครับ หรือว่าสอบเข้า โรงเรียนเทคนิคโรงเรียนอาชีวะอะไรอยู่ในระดับม.ปลายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็ จะทำให้นักเรียน ช่วงนี้ ว่างโรงเรียนไม่เปิดเนี่ยนะครับเขาทำยังไงถึงจะหา แหล่งความรู้ได้นะครับ โรงเรียนก็ปิดมานานแล้วนะครับ ความรู้อาจจะ เฟดหายไปพอสมควรแล้วด้วยนะครับป .6 นะครับ แล้วก็ม.3 นะครับ ถ้าเกิดว่าไปสอบตอนนี้เราก็คงจะมีโอกาสที่จะชนะเขาน้อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมตัวให้ดีนะครับ วันนี้ผมมาเสนอโครงการนะครับ เพื่อให้ อะไรล่ะ ให้ความรู้นักเรียนทั้งชั้นป .6 และม .3 เนี่ย ยังสามารถอะไรไปสู้กับเขาได้นะครับ ผมทำ ติวอยู่แล้วนะครับทำติวอยู่แล้วมีการสอนเป็นปกติอยู่แล้ว ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด แล้วก็ สั่งหยุดไปทั้งหมดนะครับ แต่ว่าช่วงหยุดนี้ก็ไม่ได้หยุด 100% นะครับ ไม่ได้ใช้สถานที่ แต่ว่าใช้การเรียนออนไลน์นะครับ ใช้การเรียนออนไลน์ก็คือนักเรียนก็อยู่ที่บ้าน คุณครูผู้สอนก็อยู่ที่สำนักงานหรือที่บ้านของครูเองนะครับ และเสร็จแล้วก็สอนตามตารางเวลานะครับ เดี๋ยว วิธีการสอนก็คือเรากำหนดตารางเวลาขึ้นมานะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ นักเรียน ติดต่อเข้ามานะครับในตรงให้ตรงเวลากับ ที่ทางเราเปิดขึ้นมาเป็นกลุ่มนะครับ เป็นการเรียนแบบกลุ่ม โปรแกรมที่ใช้คือโปรแกรม Skype นะครับ Skype นี่ก็เป็นโปรแกรมติดต่อกันปกติอยู่แล้วนะครับ ผู้ปกครองทั้งหลายคงทราบนะครับ SKYP นะครับ Skype นะครับ มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ในแท็บเล็ตนะครับ ลองไป search หาดูนะครับ ถ้าเกิดว่า ก็เหมือนกับโปรแกรมที่ใช้ติดต่อสื่อสารเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เกิดมาก่อนพวกไลน์พวกอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ ก็ เทคโนโลยีเขาก็มาได้พอสมควรนะครับ มีการที่สามารถจะใช้แชร์หน้าจอได้นะครับ หมายความว่า คุณครูก็สอนไปแล้วก็สอนอธิบายไปได้นะครับ แล้วก็เขียนหน้าจอ เขียนบนบันทึกหน้าจอให้ดูได้ อธิบายให้นักเรียนได้ นักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนอาจจะถามมาได้ ถามตอนนั้นเลยนะครับ ถามสดๆ ครูก็อธิบายตอนนั้นให้เหมือนกันนะครับ ครูก็อธิบายตอนนั้นให้เหมือนกันนะครับ วิธีการเรียนนะครับ วิธีการเรียนก็อยากจะอธิบายวิธีการเรียนนิดนึงนะครับ คือ ต้องสมัครก่อนนะครับ วิธีการสมัครคือป.6 เนี่ยผมจะคิดค่าใช้จ่ายอยู่ 999 บาทนะครับ แล้วก็เศษสตางค์อีก1เศษสตางค์อีกเศษหนึ่งนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ แต่เศษสตางค์เนี่ยขอให้เป็น วันที่วันเกิดกันแล้วกันนะครับ2หลักนะครับ2หลัก ซึ่งเกิดวันที่ 12 ก็999 บาท 12 สตางค์อะไรเงี้ยนะครับ ให้กำหนดวันที่วันเกิดของตัวเองไว้ใส่เป็นเศษสตางค์นะครับเพื่อง่ายในการ ตรวจเช็คว่า นักเรียนได้อะไรได้โอนมาให้แล้วนะครับ หนึ่งก็คือโอนค่าเรียนมาให้นะครับสองโอน สองบอก Account ของ Skype มาให้นะครับก็คือให้ไปสมัคร การใช้ Skype ซึ่งฟรีอยู่แล้วนะครับ และเสร็จแล้วก็สมัครด้วย username อะไรก็ใส่ username บอกมาให้ด้วยนะครับ วิธีการก็คือเมื่อสมัครแล้วสมัครนี่ต้องสมัครโดยใช้ สมัครที่พร้อมเพย์ของกรุงไทยนะครับ ใช้เบอร์โทรศัพท์ ของผมนะครับ ซึ่ง เบอร์ก็คือ 0897639790 นะครับ เราก็จะได้ใบ สำคัญการโอนเงินมา1ใบนะครับ ตามราคานะครับป.6 999 นะครับม.3 1,499 นะครับ แล้วก็เศษสตางค์ตามวันที่วันเกิดนะครับ แต่วันเกิดเลขเดียวก็เลข0นำหน้าอย่างเกิดวันที่ 9 ก็09 สตางค์นะครับ เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่า พอโอนเสร็จปุ๊บมี Account Skype เสร็จปุ๊บก็ ส่ง ใบโอนเงินแล้วก็ Account Skype มาที่ คลิกที่วางไว้ให้นะครับเป็น Messenger นะครับเป็นโปรแกรม Messenger ของครูสุวัฒน์นะครับ หรือถ้าเกิดคลิกไปตรงที่อธิบายนะครับก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามัน จะมี m.me/ อาจารย์สุวัฒน์นะครับก็คือเป็นคลิกของ เป็นคลิกที่จะเข้าไปใน Messenger ของครูสุวัฒน์นะครับถ้าเกิดว่ายังหาไม่เจอก็เข้าไปในเพจของครูสุวัฒน์ก็ได้นะครับ ครูสุวัฒน์แล้วเสร็จแล้วก็ คลิกตรงคำว่า Messenger นะครับ คลิกตรงคำว่า Messenger ก็จะได้ที่ส่งข้อความหากันได้นะครับติดต่อกันได้นะครับนั่นคือวิธีการสมัครนะครับพอสมัครเสร็จ ส่งใบ การโอนเงินมาให้ผมเสร็จแล้วส่ง Account Skype มาให้ผมแล้วเนี่ยผมก็จะ นำ ชื่อ Account Skype ที่ให้มาพร้อมกันโอนเงินเนี่ย ไปเข้ากลุ่มให้นะครับไปเข้ากลุ่มในการเรียนให้ นะครับป .6 ก็ จะเข้ากลุ่มป .6 นะครับส่วนม .3 ก็จะเข้ากลุ่มม .3 นะครับป .6 จะเรียนในเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกานะครับเรียนวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ ส่วนม .3 จะเรียน 13 นาฬิกา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับม .3 นี่เรียน 3 ชั่วโมงนะครับ เรียน 3 ชั่วโมงนะครับ เรียนทางออนไลน์นะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือให้อย่าลืมมีหูฟังด้วยนะครับแท็บเล็ตแล้วก็หูฟังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็หูฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ นักเรียน มีสมาธิในการเรียนนะครับไม่มีเสียงอย่างอื่นไปรบกวนนะครับ ส่วนเอกสารการเรียนทุกอย่างเราจะโอนให้ทาง skype นะครับทาง skype ทางโปรแกรม skype เนี่ยก็จะ ส่งไฟล์ส่งอะไรมาให้นักเรียนก่อนการเรียนนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้เตรียมเรียนได้นะครับเตรียมเรียนได้ก่อนนะครับ วิธีการเตรียมเรียนก็อาจจะเปิดดูแล้วก็ ลองทำข้อสอบทำแบบฝึกหัดอันนั้นๆดูนะครับหรืออาจจะปริ้นออกมาเลยถ้าสำหรับบ้านใครที่ มี อะไรมีปรินเตอร์นะครับมีปรินเตอร์ก็ปริ้น ไฟล์เอกสารที่ส่งไปให้ก่อนเรียนนะครับแล้วเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะได้ ทำแบบฝึกหัดนั้นก่อนเรียนนะครับพอถึงเวลาเรียนเราก็จะได้เรียนให้ตรงตามนั้นนะครับ วันเรียนนะครับวันเรียนก็คือวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ เราจะเรียนกันสัปดาห์หนึ่ง5 วันนะครับ5 วัน สัปดาห์ละ5 วันนะครับป .6 เรียน 10 โมงถึง 12 ถึงเที่ยงนะครับม .3 เรียน 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเรียน 3 ชั่วโมงป .6 เรียน 2 ชั่วโมงนะครับ วิชาที่สอนจะเป็นวิชา5วิชาที่นักเรียนต้องไปสอบนะครับทั้ง 2 ระดับชั้น มีวิทย์คณิตอังกฤษไทยสังคมนะครับวิทย์คณิตอังกฤษไทยแล้วก็สังคมนะครับก็จะวนกันไปนะครับจะวนกันไปจะมี ครู ตัวเองด้วยนะครับและมีอาจารย์ผู้สอนท่านอื่นมาช่วยในการที่จะทำให้ อะไรล่ะการเรียนการสอนนี้ วนไปนะครับ ก็ มาเชิญชวนชักชวนนะครับเพื่อ จะได้เป็นการเตรียมตัวในการสอบนะครับสอบแข่งขันนะครับสอบแข่งขันนี่เราต้องเก่งกว่าคนอื่นแน่นอนในราคาซึ่งปกตินั้นเป็น ถ้าเป็นที่อื่นนี่ราคา ถ้าเป็นการเรียนตามสถานที่นะครับก็แพงแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่เป็นการเรียนออนไลน์นะครับ เป็นการเรียนออนไลน์และต้องการที่ให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสนะครับครูจะลองทำดูด้วยนะครับก็เป็นการ ต้อนรับ โควิด -19 โดยการลดราคาลงมา ที่จะทำให้นักเรียนได้รับ การสอนได้แม้อยู่ที่บ้านนะครับไม่ต้องเดินทางมานะครับประโยชน์นักเรียนได้หลายอย่างมากนะครับ ประโยชน์นักเรียนได้หลายอย่างมากเพียงแต่ มีอุปกรณ์นะครับแล้วก็สมัครเรียนนะครับสมัครเรียนแล้วก็ขอร้องอย่างเดียวคือให้ตั้งใจในการเรียนในตอนเรียนนะครับนักเรียนได้แน่นอนนะครับนักเรียน ได้ความรู้ได้ฝึกได้ถามถ้ามีปัญหานะครับได้ถาม คุณครูก็ได้ตอบเธอในตอนเรียนเหมือนกันนะครับทุกอย่างเป็น ออนไลน์นะครับแต่ว่ามีการพูดการคุยซึ่ง อธิบายได้สดๆนะครับอธิบายได้สดๆสำหรับนักเรียนที่สมมุติว่ามีปัญหาในบางวันแล้วไม่อะไรล่ะไม่เข้าใจหรือว่ามาเรียนแล้วเรียนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังครูอธิบายไม่ทันนักเรียนก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้นะครับทาง สถาบันจะทำ YouTube อธิบาย นะครับในการเรียนของแต่ละครั้งเนี่ย ขึ้นบน save บนขึ้น skype ให้นะครับซึ่งจะเก็บไว้เดือนหนึ่งนะครับหรือว่าจะเอา save ใส่ YouTube ไปให้ดูด้วยนะครับซึ่ง จะเป็นการเรียนที่นักเรียนสามารถที่จะไปทวนได้นะครับไปทวนได้นะครับ ก็มาเชิญชวนชักชวนนะครับมาเชิญชวนชักชวนว่า ช่วงปิดโควิดแบบนี้แล้ว ภารกิจข้างหน้าซึ่งต้องมีการไปสอบแข่งขันแบบนี้ก็อยากจะมาชวนนักเรียนให้ไปติวออนไลน์ด้วยกันนะครับไปติวกับครูสุวัฒน์นะครับอย่าลืมป .6 ติวเข้าม.1 นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับเนื้อหาแน่นแน่นอนนะครับเนื้อหาจะเลยป .6 ไปนิดด้วยในตอนท้ายนะครับม.3 ขึ้นม.4 ก็เหมือนกันนะครับม.3 ขึ้นม.4 ก็เราจะได้ไปสอบแข่งขัน มีความรู้สดๆเพียงนิดนึงนะครับไม่ใช่หยุดมาตั้งนานหยุดมาหลายเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ห่างหายจากหนังสือไปเดี๋ยวจะความรู้ จะอะไรจะเฟดไปซะนะครับก็มาเชิญชวนชักชวนครับ ก็อย่าลืมดู รายละเอียดให้ดีนะครับ ที่เพจของครูสุวัฒน์นะครับ เพจของครูสุวัฒน์แล้วเสร็จแล้วก็จะได้ถ้าสนใจก็สมัครนะครับถ้าสงสัยมีปัญหาอะไรรายละเอียดต่างๆนั้นบอกไว้หมดแล้วในนั้นนะครับบอกไว้หมดแล้วถ้าสงสัยยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทั้งทาง Messenger ของครูสุวัฒน์หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์นะครับแต่ Messenger เนี่ยจะได้การตอบรับแน่นอนนะครับทางโทรศัพท์บางทีก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกันนะครับก็เชิญชวนชักชวนให้มาเรียนด้วยกัน นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ